สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูออนอีกแล้วนะคะในบทเรียนออนไลน์นะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการนับ เลขหนึ่งถึงสิบนะคะแล้วก็เราจะมาฝึกเขียนนะคะศูนย์ถึงห้าตามเส้นประนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งนะคะโดยคุณครูกรณิสภาเสนจันทึกนะคะ คุณครูก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็อยากจะฝากว่า ช่วงนี้นะคะในอำเภอปากช่องของเรานะคะยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่า ให้ระมัดระวังตัวนะคะในการออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกไปไหนนะคะแต่ถ้าจำเป็นที่จะออกไปทำธุระนะคะ ไปธุรกิจในที่ต่างๆนะคะก็ควรจะสวมแมสนะคะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะแล้วก็ตัวผู้ปกครองเองแล้วก็ตัวของเด็กๆเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็ได้เลื่อนการเปิดเทอมออกไปอีกนะคะ ครั้งนี้เลื่อนออกไปเป็นวันที่สองสิงหาคมนะคะ แล้วก็ เราจะมีการแจ้งเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่าในการเปิดเทอมนั้น เราก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานต้นสังกัดก่อนนะคะเราถึงจะทำการเปิดได้ แต่ทั้งนี้ก็คือโรงเรียนได้เตรียมแผนนะคะบทเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ ขณะนี้เราก็ยังมีใบงานแล้วก็สมุดนะคะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อฝึกฝนเวลาอยู่ที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่าให้เด็กๆได้เข้าไปเรียนออนไลน์ นะคะในช่อง YouTube ของโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยานะคะ กรณีที่ท่านไม่สามารถที่จะเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ได้ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ มารับ สมุดนะคะเป็นสมุด แบบฝึกหัดนะคะเพื่อให้เด็กๆได้ฝึกเขียนนะคะแล้วก็จะมีใบงานนะคะแล้วบุกแล้วผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ไปซื้อหนังสือแล้วก็สามารถนะคะสอนบุตรหลานของท่านได้นะคะตามหนังสือได้นะคะเพื่อเป็นการเสริมทักษะนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาทบทวนนะคะหนึ่งถึงสิบก่อนนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เลขหนึ่ง อ่านตามอีกครั้งค่ะ เลขหนึ่ง ตัวต่อไปค่ะ เลขสอง เลขสอง เด็กๆอย่าลืมทบทวนตามนะคะ เลขสาม เลขสาม เลขสี่ เลขสี่ เลขห้า เลขห้า เลขหก เลขหก เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ด เลขแปด เลขแปด เลขเก้า เลขเก้า ตัวต่อไปค่ะ เลขสิบ อ่านตามอีกครั้งค่ะ เลขสิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนหนึ่งถึงสิบนะคะ เปิดเทอมมาเราก็จะได้ท่องหนึ่งถึงสิบได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกเขียน นะคะ ตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าตามเส้นประนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เลขศูนย์ เด็กๆอ่านตามคุณครูออนค่ะ เลขศูนย์ เราจะมาเขียนเลขศูนย์ตามเส้นประกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเตรียมดินสอเลยค่ะ เตรียมดินสอเตรียมหนังสือเลยนะคะลูก โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มเขียนเลขศูนย์กันเลยนะคะ อ่า เลขศูนย์เป็นวงกลมเด็กๆลากมาค่ะ ลากลงมาค่ะ ตามเส้นประเลยนะคะลูก ลากขึ้นไปค่ะ อันนี้เป็นเลขศูนย์อาราบิกนะคะ อ่า ลากขึ้นมาบรรจบกันนะคะ ให้เป็นเลขศูนย์ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง โค้งข้างล่างขึ้นไปข้างบนให้บรรจบกันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปคือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอาราบิก เรามาดูวิธีการเขียนเลขหนึ่งพร้อมกันนะคะ เอาดินสอจุดไว้ตรงเส้นบรรทัดเลยค่ะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไปค่ะลูก ลากเส้นตั้งลงมาให้สุดบรรทัด แล้วก็ลากเส้นนอนไปนิดนึง กลายเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เลขหนึ่ง ลากลงมาค่ะ ลากเส้นเฉียงค่ะ เป็นเลขหนึ่งแล้วนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆ เลขสอง เด็กๆพร้อมเขียนเลขสองหรือยังคะ อ่า โค้งหัวค่ะ สองเหมือนเป็ดว่ายน้ำใช่ไหมคะลูก อ่า หัวเป็ดค่ะ ลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นนอนไปนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ โค้งเป็นเป็ดว่ายน้ำค่ะ ลากเส้นเฉียงลงมา ลากจากซ้ายไปขวามือสุดนะคะ เป็นเลขสองแล้วนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเลขสามนะคะ โค้งจากข้างบนลงมาข้างล่างนิดนึง อยาก โค้งค่ะ ให้เต็มบรรทัดนะคะ อันนี้คือเลขสามนะคะ โค้งค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนตามคุณครูออนนะคะ ค่ะ เป็นเลขสามแล้วนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เลขสี่ วิธีการเขียนเลขสี่ต้องลากเส้นเฉียงลงมา ลากเส้นนอน ลากเส้นตั้งลงไปนะคะ ให้สุดบรรทัดเลย อีกครั้งหนึ่งค่ะ เฉียง นอน แล้วก็เส้นตั้งลงไปนะคะ เป็นเลขสี่นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปคือเลขห้า เรามาเขียนเลขห้าพร้อมกันนะคะ ลากลงมาค่ะ โค้งค่ะ มีตะขอค่ะ ห้ามีตะขอ โค้งขึ้นไปค่ะ เก่งมากค่ะ เลขห้าค่ะ ดูวิธีการเขียนตามคุณครูเลยนะคะ ข้างบนค่ะ ขีดเส้น เห็นไหมคะ เด็กๆ ง่ายไหมคะ ในการเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆ เก่งมากนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนในแบบฝึกหัด แล้วก็สมุดแบบฝึกที่คุณครูได้แจกให้กับนักเรียนไปนะคะ เด็กๆ ฝึกเขียนได้เลย แล้วก็นำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ